คน นี่คือแมงมุมกำลังทำรังนะครับทุกคน สวยมากเลย มันกำลังทำรังของมัน เพื่อดักเหยื่อนะทุกคน นี่ โอ้ มันทำแบบนี้นะทุกคน กำลังสร้างตำแหน่ง นี่ มันปล่อยเหยื่อแล้ว มันปล่อยใยแล้ว spider แมนนะทุกคน แมงมุมโคตรสวยนะทุกคน อันนี้คือด้านหน้า ด้านท้องของมันนะ เดี๋ยวจะทำ มันหยุดแล้วนะ มันกำลังสานได้ประมาณนี้นะ มันทำตอนกลางคืนเพื่อให้แมลงบินมาตอมนะ เดี๋ยวรอสักครู่ ว่ามันสิทำได้อีกบ่ มันอายฮะ อันนี้คือทางด้านหลังของมันนะทุกคน ກ້ອງມັນບໍ່ດີນະ. ที่จริงสวยมากเลยนะ มันไปแล้ว มันกำลังทำใยไปแล้วนะ นี่มันทำได้แบบนี้แล้วนะทุกคน มันค่อยๆ ทำทีละอันไปเลย นี่คือใยแมงมุมนะทุกคน นี่ เชี่ย ไป มันหนีมดไปแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่ มันจะกลับมา อันนี้ครับทุกคน อันนี้คือแมงมุมกำลังกินเหยื่อ แมงมุมน้อยนะทุกคน นี่ ผมมากามตัวกลางคืนนะทุกคน นี่ มันกำลังงับเหยื่อของมันอยู่นะทุกคน นี่ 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 โอ้ นี่ได้อีกตัวละ ได้ตัวละ นี่ อันนี้คือยุงนะทุกคน ยุงน้อย นี่ มันม้ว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 นเก็บไว้นะทุกคน โอ้ มันเก็บเหยื่อของมันไว้นะ นี่มันเก็บไอ้ตัวนี้ไว้ตรงนี้แหละ อันนี้คือรังของมันนะทุกคน มันกลับมาบ่อนเก่าละ นี่ อันนี้คืออยู่ตรงกลางของรังมันนะทุกคน มันจะอยู่ตรงกลาง มันได้ยินเสียงสัมผัสจากเหยื่อแล้วมันก็รีบไปเลยนะทุกคน นี่ อันนี้คือแมงมุมตัวน้อยๆ นะ สวยงามมาก มันทำเหยื่อไว้หลายมากเลยนะทุกคน เป็นจุดๆ นี่คือเหยื่อของมันเลยนะ ตัวน้อยแต่ว่ากินเหยื่อหลายนะ นี่ ถืกอีกละ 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 ถืกละ นี่ ยุง ยุงตัวนี้นะ แมงวามนะตัวเนี้ย ดูว่ามันสิมาบ่ นี่ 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 แมงวามตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แมงวาน แมงวาน นี่เนี่ย หาก็ถืกเมื่อกี้นี่ ดูว่ามันสิมาบ่ ดูนะทุกคน ถืกปุ๊บมันนิ่งบ่ได้เลย แมงวานอะ มันบ่มา เออ มันมาแล้ว มันมาแล้ว นี่ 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 ดู ดู ดูทุกคน นี่ ตัวนี้เหยื่อมันใหญ่นะทุกคน ดูว่ามันสิเฮ็ดหยังให้มา โอ้ มันออกใยอีกนะทุกคน มันออกใย โอ้ มันตักใยของมันนะทุกคน มันตักใยบนนั้นทิ้งเลยนะทุกคน โอ้ มันตักใยได้ดีมากเลยนะทุกคน โอ้ มันกัด โอ้ มันกัดหัว นี่ มันกัดหัวตัวแมงวันนะทุกคน นี่ นี่ แล้วมันก็ทำเป็นม้ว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 นเก็บไว้นะทุกคน นี่ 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 โอ้ สุดยอดเลย ดู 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 มันเก็บไว้นะฮะ มันบ่เน่านะทุกคน มันเก็บไว้ได้โดนนะ มันเก็บไว้ได้โดนวะ ดู นี่ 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 โอ้ มันเก็บเหยื่อมันไว้ได้โดนนะทุกคน เห็นแบบนี้ โอ้ มันคาบไปนะทุกคน มันตัดได้แล้วมันคาบไป นี่ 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 มันไปละ มันไปละ นี่ มันเก็บ มันเอาไปไว้บนนี้นะทุกคน มันเห็นบ่แจ้งนะ เพราะว่าผมใช้แต่โทรศัพท์ถ่ายนะทุกคน โทรศัพท์ผมโคตรกากนะ ถ้าผมมีเงินผมจะซื้อกล้องถ่ายรูปมาถ่ายนะทุกคน เดี๋ยวรอถ้าช่องผมดังก่อนนะทุกคน เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ดังเลย ทำมาหลายปีแล้วยังบ่ฮอดพันจักเทื่อ มันเก็บไปไว้นี่นะทุกคน นี่คือตั๊กแตนนะทุกคน นี่ นี่ เดี๋ยวไปถ่ายบ่อนใหม่นะ เรากลับมาดูแมงมุมทำรังนะทุกคน นี่ มันค่อยๆ สร้างทีละอันทีละอันไปแล้วนะ นี่ มันน่าอายว่ะ มันหยุดละ นี่ มันทำอีกละ นี่ ทำดักเหยื่อนะทุกคน มันทำตอนกลางคืนเลย นี่ มันค่อยๆ ไปแล้วนะ นี่ เดี๋ยวผมซูมมาใกล้ๆ ให้ดูนะ นี่ spider สวยมากเลยนะทุกคน บ่ฮู้ว่าຊື່หยังนะทุกคน แมงมุมชนิดนี้ຊື່หยังยังบ่ฮู้ สวยมาก มันหยุดละ มันอายกล้องว่ะ แต่ว่ามันทำโดนมาแล้วนะ ผมถ่ายสองเทื่อแล้วมันหยุดอีกละ มันน่าอาย มันอายกล้อง เดี๋ยวปล่อยให้มันทำรังต่อนะทุกคน